บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ยินดีด้วยนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วค่ะเฮรับเงินทั่วประเทศเลย บางท่านรับสูงสุดรายละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้บอกเล่าข่าวดีแจ้งข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆฝากอีกแล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่ากลุ่มบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน และกลุ่มที่ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง วันนี้กระทรวงการคลังโอนเงินตามนัดค่ะ และก็โอนเงินเข้าในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และแอปพลิเคชันเป๋าตังตามคำสัญญาแล้วค่ะ เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกเลยนะคะ ก็คือพี่น้องที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ กลุ่มนี้รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ กลุ่มพี่น้องประชาชนทั่วไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช้านี้ค่ะ กระทรวงการคลังโอนเงินอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท และเติมเงินในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปอีก สองร้อย บาท ท่านจะได้รับสูงสุดถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยนะคะ รูดซื้อสินค้าค่ะ วันนี้เงินเข้าแล้วตรวจสอบเช็คสิทธิ์เช็คบัตรได้เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แบบสมาร์ทการ์ด เงินก็เข้าแล้วค่ะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อกระทรวงการคลังโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้ว สองร้อย บาท รูดซื้อสินค้าได้ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ข่าวดีมากๆ รอคอยกันมานานมากทั่วประเทศเลยสำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ในส่วนของการรับเงินเยียวยารอบที่สอง ในโครงการคนละครึ่งเฟสสาม วันนี้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังโอนเงินเข้าในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตัง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สามารถใช้จ่ายได้เลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ไม่มีบัตรคนจนก็ได้รับสิทธิ์ในส่วนของคนละครึ่งด้วยนะคะ หากท่านสมัครเข้าร่วมโครงการ และที่สำคัญค่ะ ยังคงเหลือสิทธิ์ใครที่ลงทะเบียนวันนี้ หนึ่ง ตุลาคม รับเงินลงทะเบียนสำเร็จ สามพัน บาทค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากล่าสุดยินดีด้วยจริงๆนะคะ กระทรวงการคลังโอนเงินอย่างต่อเนื่องให้ทุกคนทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนเกษตรกรนะคะ รับเงินเต็มๆในวันนี้เลยค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดี จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ